รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขณะนี้เวลา 18 นาฬิกา ขณะนี้เวลา 18 นาฬิกา เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ ขณะนี้เวลา 18 นาฬิกา รายงานข่าวจาก
วัดคมบาง ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และศูนย์ประสานงานเครือข่ายเข้าวัดวันอาทิตย์ วีสตาร์คลับ เสนอ ชมรมวีสตาร์คลับ จัดกิจกรรมทัศนศึกษาเชิงอนุรักษ์ เพื่อปลูกจิตสำนึกให้เยาวชนเรียนรู้และเห็นคุณค่าของธรรมชาติ โครงการบริจาคเสื้อผ้าแก่เพื่อนมนุษย์ทั่วไทย ครั้งที่ 25 นำโดยพระปลัดนิวัฒน์ พระธัมโม พระอาจารย์ตุ๊กแก เจ้าอาวาสวัดคมบาง จังหวัดจันทบุรี ร่วมกับชมรมวีสตาร์คลับ วันที่ 13 กันยายน พุทธศักราช 2551 ณ อำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษ 14 กันยายน มหาชนชาวพุทธร่วมทำบุญเข้าวัดปฏิบัติธรรมบำเพ็ญกุศลในวันอาทิตย์กันอย่างหนาแน่นเช่นเคย ตามโครงการสนับสนุนวัดเป็นศูนย์กลางสร้างสุขของชุมชน วัดวิถีพุทธเฉลิมพระเกียรติ อลังการงานตอง กิจกรรมสร้างสรรค์ในวันอาทิตย์เป็นการฝึกสติและเกิดสมาธิ ช่วงนี้พบกับณภัสวรรณ สุขพิสิทธิ์ รินฤดีประมาณพล และทีมข่าว KB News
สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ข่าว KB News สรุปข่าวในรอบสัปดาห์ทาง KB Channel วันอาทิตย์ที่ 21 กันยายน พุทธศักราช 2551 นะคะ นอกจากเรื่องของการเข้าวัดวันอาทิตย์ ความเคลื่อนไหวที่ต้องติดตามแล้ว เรายังมีกิจกรรมงานบุญต่างๆ ที่ต้องติดตามกันด้วยนะคะ
รวมไปถึงข่าวบนหน้าหนังสือพิมพ์ที่สะท้อนถึงภัยรายวันที่เกิดขึ้นกับเด็กและเยาวชน วัยอย่างเราๆอีกด้วยนะคะ นำมาซึ่งความสูญเสียอิสรภาพทรัพย์สิน และชีวิตเลยนะคะ
สังคมไทยทุกวันนี้พูดได้ว่าศีลธรรมในตัวบุคคลนั้นเสื่อมไปมาก เพราะเด็กและเยาวชนห่างไกลศาสนากันมากขึ้น ผู้ปกครองเองก็ไม่สามารถชี้แนะถูกผิดให้กับลูกตัวเองได้
พ่อแม่บางคนก็ให้ทีวีเป็นสื่อสอนลูก ทำให้ลูกเกิดการเลียนแบบ ไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นการแต่งตัวที่ยั่วยุ ความรุนแรง อาฆาตพยาบาทปองร้าย ซึ่งเด็กไม่สามารถแยกแยะได้ว่าสิ่งไหนควรหรือไม่ควร
ก็ทำให้พฤติกรรมของเด็กและเยาวชนทุกวันนี้ส่อไปในทางที่ก้าวร้าวรุนแรง เจ้าอารมณ์ และเอาแต่ใจตัวเอง บางครั้งไม่สามารถยับยั้งชั่งใจตัวเองได้ค่ะ
สุดท้ายก็มักจะสร้างปัญหาให้กับพ่อแม่ เริ่มจากการเถียงพ่อแม่ไม่เข้าใจกันในครอบครัว แล้วก็ออกจากบ้านคบเพื่อนที่ไม่ดี ก็ชักจูงกันไปในที่ที่ไม่ดี เด็กบางคนเสาร์อาทิตย์ หรือทุกเย็น แทนที่จะช่วยงานที่บ้าน ก็กลับไปเล่นเกม ติดเพื่อน พ่อแม่เองก็หนักใจ
หรือที่เป็นวัยรุ่นหน่อยก็ไปขับรถซิ่ง เรียกว่าเด็กแว้น เด็กสก๊อยอะไรพวกนี้ มีสิ่งเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้อง จบลงด้วยการมีเซ็กส์ ตั้งครรภ์ และทำแท้งบ้าง
เรียกว่าไม่รู้จักการรักนวลสงวนตัวเลยนะคะ ปัญหาเหล่านี้มีมากนะคะอ้อน เขาบอกว่าวัยรุ่นไทยเรามีอยู่ 3 โรคด้วยกันค่ะ
อะไรมั่งคะพีม
โรคประการที่ 1 คือ โรคความรักตีบตัน 2 สำลักเสรีภาพ และ 3 ศักดิ์ศรีบกพร่องค่ะ
หมายความว่าปัญหาของวัยรุ่นไทยเกิดเพราะโรคสามโรคนี้ค่ะ
ถูกต้องค่ะ ซึ่งโรคเหล่านี้ต้องได้รับการรักษาโดยด่วนเลยนะคะ
ค่ะ ทางออกของปัญหาทุกฝ่ายต้องมีส่วนรับผิดชอบร่วมกัน ทั้งพ่อแม่เองก็ต้องชี้สิ่งที่ถูกให้กับลูก อย่าเลี้ยงลูกด้วยเงิน ต้องเลี้ยงลูกด้วยธรรมะด้วย เพราะเด็กและเยาวชนเราขาดภูมิคุ้มกันคือคุณธรรมเป็นอย่างมาก
อย่างการเข้าวัดวันอาทิตย์นี้ก็เป็นทางออกที่ดีที่สุดอีกทางหนึ่ง ที่เด็กและเยาวชนจะได้เรียนรู้สิ่งดีๆตามแนววิถีพุทธ
พ่อแม่บางคนก็ไม่ให้ลูกเข้าวัดนะคะพีม
ทำไมล่ะคะอ้อน
ก็กลัวบาปไงคะ
บาปไม่ได้เกิดจากคนดีนี่คะ หรือจะให้ลูกไปเล่นเกมล่ะคะอ้อน
แต่บางคนเขาก็ให้ลูกไปติว เพราะเห็นว่ามาวัดแล้วเสียประโยชน์
แล้วคุณแม่อ้อนว่าไงบ้างคะ
ก็ดีสนับสนุน เพราะเห็นว่าเราได้เรียนรู้ ได้ทำประโยชน์มากมาย อย่างพระอาจารย์กระปอมท่านสอนว่า คนเราได้เรียนรู้ที่จะเข้าสังคม แต่ไม่รู้จักวิธีเข้าหาสังฆะ อย่างนี้ก็เสื่อม
คือเรียนรู้ที่จะเข้าสังคม แต่ไม่รู้จักเข้าหาพระสงฆ์องค์เจ้าอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วพีม
ค่ะ การเข้าวัดวันอาทิตย์เป็นการปลูกฝังให้ครอบครัวนั้นได้เรียนรู้และได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น ก็ขอเชิญชวนทุกครอบครัวเลยนะคะ ทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 15:30 น.ค่ะ วันนี้มีข่าวจากหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งมาฝากด้วยนะคะ
ค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็เป็นข่าวการฆ่ายัดกระสอบทั้งกลางป่ากล้วยของนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอท่าใหม่จันทบุรีนี่เอง ก็สันนิษฐานว่าเป็นเรื่องชู้สาวค่ะ
หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ข่าวสดบอกว่าล่าหกหื่น บุกงัดบ้านอุ้มหลาน6 ขวบขืนใจ ยายกับหลาน6 ขวบนอนอยู่ในกระท่อมตกดึกฝนพรำ 6 วัยรุ่นย่องงัดบ้านอุ้มหลาน6 ขวบไปข่มขืน
ค่ะ เรียกว่าเสื่อมมากๆ ก็ยังมีข่าวอื่นๆอีกมากมาย เช่น 18 โจ๋แหกคุก ฉบับที่แล้วก็มีหนุ่มม.3 จี้สาวม.6 กลัวตีจาก และมีข่าวการฆ่าตัวตายอีก ซึ่งการฆ่าตัวตายนี้เป็นการเสียชีวิตอันดับ 3 เลยนะคะ ที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส.จัดทำสถิติไว้
และอันดับแรกเกิดจากอะไรคะอ้อน
อุบัติเหตุจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ 16 รายต่อวัน อันดับ 2 เกิดจากติดเชื้อ HIV รวมไปถึงเซ็กส์ที่ไม่ปลอดภัย อันดับ 3 เกิดจากความเครียด
ความเครียดนี้ก็มีนะคะ เพราะระบบการศึกษาทุกวันนี้ทำให้เด็กเครียดกับการเรียนมาก ความกดดัน ความผิดหวังเสียใจต่างๆ ทำให้เด็กและเยาวชนฆ่าตัวตายเฉลี่ยแล้ว 600 คนต่อปีค่ะ
ค่ะ พระอาจารย์ธีทวัฒน์ได้ให้คำแนะนำการเลี้ยงลูกให้รู้จักทักษะการดำเนินชีวิตในสังคมที่ต้องเจอกับสภาวะกดดันรอบด้านไว้อย่างน่าสนใจคือ 1. เลี้ยงลูกให้มีพัฒนาการตามวัย 2. สอนลูกให้แพ้เป็น และ 3. สอนลูกไม่ให้หมกมุ่นกับตัวเองด้วยกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ ส่วนรายละเอียดนั้นติดตามจากวารสารของวีสตาร์คลับได้นะคะ
ค่ะ จากข่าวด่วนประเด็นร้อน จากหน้าหนังสือพิมพ์ เราไปชมภาพกิจกรรมทัศนศึกษาของชมรมวีสตาร์คลับ เครือข่ายคนเข้าวัดวันอาทิตย์กันค่ะ